เพื่อไทยออกคำสั่งลงดาบ ส.ส.งูเห่า ศรัณย์วุฒิ พรพิมล ถูกขับพ้นพรรค วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่พรรคเพื่อไทย มีการประชุมคณะกรรมการจริยธรรมเพื่อพิจารณาเอาผิด เจ็ด สส ที่โหวตสวนมติพรรค ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี โดยมีนายชัยเกษม นิติสิริ ประธานกรรมการจริยธรรม ทำหน้าที่ประธานการประชุม นายประเสริฐ จันทรรวงทอง สส นครราชสีมา ในฐานะเลขาธิการพรรค กล่าวภายหลังประชุมว่า ที่ประชุมคณะกรรมการจริยธรรมพรรคมีมติต่อเจ็ด สส ที่โหวตสวนมติพรรค ในสี่แนวทาง คือ หนึ่ง ขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรค สองราย สอง ภาคทัณฑ์ และใช้เป็นเงื่อนไขในการพิจารณาส่งลงสมัคร สส สมัยหน้า สามคน สาม ว่ากล่าวตักเตือน หนึ่งคน สี่ ยังไม่สามารถพิจารณาได้ เนื่องจากป่วยยังอยู่โรงพยาบาล หนึ่งคน หลังจากนี้คณะกรรมการจริยธรรมจะส่งเรื่องให้คณะกรรมการบริหารพรรคและที่ประชุม สส พรรค เพื่อพิจารณา จะดำเนินการขับสอง สส ออกจากการเป็นสมาชิกพรรคหรือไม่ โดยใช้เสียง สส สามในสี่ แต่ยังไม่มีการพิจารณาว่าจะนัดเมื่อใด